แต่เขาบอกว่าอยู่แล้วเขาว่าออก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 
โอ
โอ้เพิ่นว่าออก
้
มันร้องสอง
ออกออก
อืม
มื้อคืน
สองรอบถามยังไงก็ออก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 
อืม
ถูก
อืม
อืม
อ๋อ
แต่ก็แปลกอยู่
ยังอีกเหรอ
แปลกๆยังไงปุ๊
แปลกอยู่คางคก ช่วงนี้
อ่า
มันมาร้องอ้อมรถ
อ่า
โอ้
โอ
คนอ้ยู่นี่ก็จมว่าโอ้มันร้องอะไรก็ดอกกระเดียด
ย
แปดเก้าแปดเลยบ่ปู่
เออคางคกก็ร้องอีกคือเก่าตัวนั้น
เออ
โอ้
โอ้ย
แต่เราไม่ได้คิด
แปดเก้าแปด
อืม
อืม
เจ็ดพี่น้อง
ก็เลยอันนี้ก็เลยถามมานี่ก็เลยถามว่าจะออกบ่เหล็ก
อืม
อืม
ออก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 
โอ
ถามส้องครั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะถามแล้วใหม่เลขนี้อยู่ยัง
เออ เออ
เออ
ถ้ายังออกออกอีกก็คืออยู่
โอ
โอ
บ่ได้ถาม้ว่าอ้ยู่บ่
อืม
อืม
เท่านั้น
ว่าติดตามให้พี่น้องโอ
อ้าว
แต่ต้องรอ้ฟังว่าจะอยู่บ่อยู่แค่นั้น
เออ โอ้
อืม
พี่น้องมาแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้า
อืมอืมไปแล้ว โอ้ปูมาพี่น้อง
เออออกออกออกจ้างเดียว
อืม
มาอีกอะ
มาอีกแล้วมาแบบ
อืม เพิ่นว่ามาบ่ต้องนัดหมาย
เออ มาแล้วก็ไปแล้วพี่น้อง
เออให้ไว้แล้วด้วย
เอาเอาเอาตอนที่อยู่ก้อนหินก็งั้นเนาะ
ก็อยู่ดีๆก็จับสมุดอย่างนี้แหละ
อ่า
อืม
นะก็มาเลย จับเป็นออก
อืมจับเป็นออก
อืม โอ้
นี่ก็ตึงพี่น้องอ้าวศูนย์หนึ่ง
โอ้มันมาก่อนเขาก็ดอกกระเดียแท้
เออ
อืมมาเลย
เนาะ
หนึ่งเก้าพี่น้องศูนย์หนึ่งเก้ากันศูนย์หนึ่งหก
โอ้ นัด
ตัดสิตัดเอา
เพิ่นว่าเพิ่นนัดลูกศิษย์ไว้ มื้อใดก็บ่ดีมื้อใดก็บ่ดี
เออวันไหนก็ไม่ดี
เออเลือก
อ่า
เลือกวันให้เขา
แต่แต่วันที่สิบเก้า
แทนที่จะให้มาก่อนวันที่สิบหก
เออ
อืมเนาะ
เนาะจะได้
เพิ่นคือให้มาวันที่สิบเก้าที
จะได้
อันนี้มาก่อนเนอะวันที่สิบเก้ามัน
อืม
พิจารณา
เออ
อื
อ้าวกะสิได้มีโชคสิบเก้ากะสิสิบเก้ามาอีหลีกะสิได้
ม อืม
นั่นตัว
อืม
พอดีเลยตัวนี้ออกสิบหกวันเนาะ
อื
อืม
ม
หรือว่าสิบหกต้องมาเนาะเอาสิบเก้า
เออ
อืม
ก็
เอา คางคกทำไมถึงมาร้องออกออกออกจังจังสั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อ้อมรถอยู่ติพ่อแปดเก้าแปดเจ็ดนี่
อ่า
รอบนู้นก็ว่าไงแม่จนจมเนาะจมร้อ้งอะไรนักหนา
โอ อ่า
กับตัวอะไรที่มันอยู่ในรูมันขึ้นมานะ
กิริน
เออเออตัวใหญ่ๆขาวๆที่เขาไปขายอยู่ในตลาด
อ่า
กระโปรงนะกระโปรง
อ่า
เออเออ
กระโปรง
จ้า
อ่า
จนหนวกหูเนาะ
โอ
มัน้ร้องอยู่ที่รถอันนี้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ทั้งสองตัวสามตัว
มันมาร้องออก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 ก็ติพอ
เออถามว่าเลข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 ออกออกอยู่บ่นี่
อ่า
ออกออกออกถามสองรอบก็เป็นออกออกคือเก่าหรือมันตรงกับมันจะร้องบ่
อืม เออ
แต่
โอ้ฮะ
ก็ไม่ได้ถามมันก็เลยบ่ร้องเลยบัดนี้
อ่า
เงียบกันไปเลย
โอ
โอ้ยยังไม่ได้ถาม้
เออ
อ้าวรอรอรอพี่น้อง
เอา
คือบ่ได้ถามต่อจากสองรอบนั่นนะ
อ่า
เออ
รอบที่สามเลยบ่ทักบ่ท้วงอย่าง
อ่า
อืม
อ่าอะไรนะคังคกก็เลยเงียบไปเลย
อ่า อืม
เที่ยวก่อนเขาก็เตือนอยู่หรอกว่าเรื่องทะเบียนรถเจ้าของบ่ได้ใส่ใจ
เอา อ่ะ
เนาะ
เออ
ที่มาลองอ้อมรถ
ก็ก็มันก็เพิ่งออกไปเนาะ
สามตัวสองโอ้ออกไป
เออ
ข้ามงวดเดียวเองนั่นน่ะ
สามตัวด้วย
เออ
เออ
แปดเก้าเจ็ด
เออ
อ่าสามตัว
รอบนี้หมดตั้งแต่แล้วบนจน
มาเบิดทั้งสี่ตัวเลย
จนบ่มีที่จะพิว
รอบนี้สี่ตัวเลย
อืม
แปดเก้าแปด
อ่า
เออ
เจ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ย
อัดยิ่งกว่าอัด
<laughs> โอ้โทษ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 
โอ้แต่ว่าก็ต้องไปหาเอ่อรางวัลไว้เพื่อได้เลขเลขท้ายสามตัว
อ่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหก
อ่ะเกิด
อืม
ถ้าตัดเอาก็จะมีศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
แต่เขาออกมาขายยังนี่ยังเด็ก
อ่า ยังเลยแล้ว
อืม
เอามันออกออกได้เมื่อวานนี่บ่
ศูนย์เก้า
อ่าเพิ่งออกไป
อืม
เอาไปหาเลขท้ายลอตเตอรี่ไปได้พี่น้องเด้อเห็นบ่อ่าหกเก้าศูนย์ อ่าก็ไม่แน่อันนี้ก็ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหก กลับหัวปีนพร้อมพี่น้อง เอาจองด่วนก่อนใคร
อืม
เนาะ อ่า
เนี่ยแหละฮะสามตัวท้ายเนาะรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังได
อ่า โอ้ตรงๆเลยเดี๋ยวว่าหันพี่น้อง
อืมบ่ได้กลับอันนั้นก็อันทะเบียนรถก็บ่ได้กลับ
อืม
เฮ็ดจังได๋ก็ตรง
ยังไงก็ตรงซื้อยังไงก็ตรง
อืม อ่าโอ้ อ้าวออกออกออกไว้ท่านพี่น้องเนาะ
อืม
จังมาติดตามน้ำกัน
อ่า
ถ้าฟังถามเขาถามถามต่อไปนี่จะถามว่าเลขชุดนี้จะอยู่ไหม
เนาะ อ่า
ถ้ายังร้องออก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 ก็คืออยู่
อืม
โอ้
อืม
เอารอติดตามว่าผู้
เลขออกบ่ออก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 ว่าก็อยู่ใต้เตียงนอนนั่นน่ะ
อ่า แต่ แสดงว่า เพิ่นมาย้ำให้แล้ว
อืม
อืม
โอ้ เอาจวดจัดได้พี่น้องเด้ออ่าลูกศิษย์ลูกหาปู่ฤาษีอยู่ข้างใกล้
แต่รอบนี้ยังไม่ได้ฝันนั่งรถเนอะ
อืม
เออ อ
นั่งรถคักๆเนาะจะว่ารถคันนี้ก็บ่ว่าเนาะ
ืม
อืม
อืม
เป็นปริศนาแท้
อืม เอารอย้ำกันว่าจะปู่จะฤาษีจะถามอีกว่าจะอยู่ไม่อยู่
อืม
อ่าแค่นั้น
แค่นั้น อืม
อ่า ถ้าอยู่ก็
อันนี้มันมันใหม่ต่องวดเนาะ
ครับผม เอาไปหาไว้หาไว้พี่น้อง
อืม
นี่แหละ
ชุดเดียวบอก
ชุดเดียว อืมชุดเดียวก่อนใคร
ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
อ่าครับผม
ศูนย์หนึ่งเก้า
โอ้
อย่าลืมตัดพี่น้อง
มา อืม
แต่กลางๆก็จะมาตัดให้ดอก
เออ
เนาะปู
ทีนี่ก็พลิก
อืม ตัดตัดบ่แม่นว่าตัดแล้วบ่เอาเด้อ
โอ้
ว่าตัดเลยตัดถิ่มเลยตี
เออ เออตัด <laughs> ตัดที่มีอยู่อืม
<laughs> เออ
เออ
ไม่ใช่ได้ตัดทิ้งนะตี
เออ
โอ
นั่งคุยกันเงี้ยอยู่บ้านเขาเนี่ยคำบอลนี่
้ เออ
เออเขาก็ไปซื้อเลขมาอย่างดีนะ
<laughs>
เอ้า ปูเบิ่งดิ
อ่า
ไปแต่ออกพ่อใหญ่นั่นก็นามันนานานาพ่อใหญ่ช่วยนั่นก็อยู่บ้านคำนี่น่ะ
อืม อ่า
ซื้อนาแม่ใหญ่ดอกข้างวัดป่า
อืม
ไปเอาเลขกันมาจากบ้านสะแบง
อื
โอ้บ้านบ้านพังซ้อน
ม อืม
โอ้อันนี้ก็ลึงทางบ้าน
อืม
ไปเอามาเนาะ ก็เลยไปเขาก็เลยซื้อที่คำบอลพ่อใหญ่สุด
อืม อื
โอ้
ม
ซื้อมาแล้วนี่ซื้อแล้วนี่
อืม
อืม เอามาให้จับไปให้ดู
อ่า
ตัวที่ตัดออกไปว่า
เออ
พ่อใหญ่ก็ฉีกพวดโดนเข้าในป่าซื้อแล้วนั่นน่ะ
<laughs> เออ
โดนเข้าในไอ้ป่าฟักทองน่ะ
เออซื้อแล้วฉีกทิ้งทิ้งเลย
เออไปซื้อมาไหมซื้อตัวนี้
เออ
ตัวนี้ตัดออก
เออ
ตัดออกจังไหนล่ะ
เออ
เอาไปเอามากับมือคักๆตัดออกเลยว่างั้น
เออ เออตัดออกเลยจี
ก็นั่งถ้าฟังเหล็กออกนำเขา
เออ
ออกมากับตัวที่โยนเข้าป่าฟักทอง
<laughs>
กูว่าแล้วตัดออกตัดออก
ตัด
นี่แหละอย่าลืมคำว่าตัดออก
เออตัดเป็นออก
อืม
อืม
อ่าโอ้
อันนี้มันสละใจก็ไม่ได้
อืม
อืม
อืม เอาเอาเอาพี่น้อง
วันนั้นน่ะมันจะได้ เอาทั้งหมดบ่
อ่า
หรือหรือจะคัดออก
เออแล้วจะคัดตัวไหนออกเนี่ย
อืม หรือจะอยู่
<laughs> เฮ้ยให้ตัด
เออตัดออกนี่ก็ยุ่งเหมือนกันเนอะอย่าคิดเนอะ
เออ เออ
มันเคยทำกับเขามาเหรอ
พังมึงกะคักได้พี่น้อง
เออเขาเขาจะเขา
อืมฟังมันคัก
เออ
เขาจะเอาเงินแสนนั่นแหละสามตัวนู่นเนาะ
เออ
ๆอืม
ตรงเป๊ะเลยแล้วว่า
เออ
โอ
บอกตัดออกผมก็ซีขวดผมก็คนง่ายว่างั้น
้ อืม
เอาตัวนี้ว่างั้น
อื
เออมันมันมันพลิกกันจากไอ้นี่เนี่ยจากเก้ากับหกนี่เนี่ย
ม อืม
อ้าวศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกนี่แหละพี่น้องหมุนอยู่นี่แหละ
อืม อ่า อ่าไปกลับด้วยเด้อพี่น้อง
ระวังเนอะ
อ่
เด้อ
อย่าอย่า
า
เอา
อย่าอย่าเฝ้าไปตัดออกเนอะ
เอาอีกครั้งหนึ่ง อ่า
อืม
อ๋อ
อ่า
ตัดออกเนอะก็คิดดูให้ดี
อ่า
อืม
เออเพลงอะไรรู้คิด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 ดูให้ดีนั่นนะ
อืม เออ คิดเบิ่งคักๆเตี้ย
อ่าคิดเบิ่งคักๆทบทวนให้
อ้าวพี่น้อง
อืม
ถ้วนที
ปีนความปีนหงายพร้อมเด้อเนาะกลับพร้อมกลับพร้อม
กันพลาดกันแป้
อ่า
แต่รอบที่แล้วก็ตรง
อ่า เอาอย่าเพิ่งตัดออกเนาะให้
ๆเดี๋ยวเพิ่ง
ผู้ใดบ่ได้ดูก็มีแต่เขาว่า
เออ เออ
เอออย่ามาบอกวันวันเลขออกแล้วบ่แม่นเนอะ
เออ
เออ
เออเพราะเพราะว่ามันก็ได้ถ่ายไปอีหลีเนาะ
เออมาครับผมมีจริงๆครับอืม
เออ
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอครับผม
ยืนยันด้วยตน ตัวตนจริงเนี่ยมาจริงเนี่ยสิ
อ่า ครับผม
อ่าแต่คนบ่ได้ดูเขาก็บ่เห็นนี่คือเก่าเนาะ
อ่า อ่าครับผม